สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอข้อมูลแบบตัวเลขจำนวนเต็มกันนะครับ ซึ่งมันก็จะมีประกอบไปด้วย byte s byte short u short integer u integer long และ u long นะครับ ซึ่งขนาดของแต่ละสิ่งนี้ก็คือจะไล่ไปเลยนะครับ เล็กสุดก็คือ byte นะครับ byte ก็คือขนาด1 byte เลยนะครับ เท่ากับ s byte นะครับ short ก็จะขนาด2 byte เท่ากับ u short นะครับ integer ก็ขนาด4 byte นะครับ ไม่ว่าจะเป็น u integer หรือว่าเป็น integer ธรรมดานะครับ ส่วน long ก็จะกินพื้นที่ไป8ไบต์นะครับ เป็นเหมือน u long เลยนะครับ ขอบเขตของข้อมูลนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่ตามกันไปนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเลขจำนวนเต็มที่เป็นค่าลบ แล้วก็เป็นไม่มีค่าลบนะครับ ก็คือจะเป็นที่มีค่าลบก็คือเป็นพวก s byte short integer long นะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็จะเป็นค่าที่แบบไม่มีค่าเป็นลบนะครับขอบคุณครับ